โอ้โห มีหน้าถึงว่า มันเกิดอะไรขึ้น อืมได้แล้ว
มึงมืดเหรอมึงถอยห่างดิ
ผมลืมกดบันทึก
อ่ะกดไปกดยังอ่ะ
กดแล้ว
เออ อันนี้ถ่ายแน่นแล้วนะน็อตสองตัวเมื่อกี้น่ะ
อืม
แน่นแล้วแน่นแล้ว
เออ ถ่ายเห็นเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันรั่ว ไอ้จุกนี่ก็คันแน่นแล้วไอ้จุกน้ำนี่แน่นแล้วนะ ต้องบอกด้วยถ้าลืม
จุกถ่ายน้ำใช่ไหม
ลงลิฟต์แล้ว
ครับเดี๋ยวลงลิฟต์นะครับ
ไม่มันต้องถ่ายอ่ะบางทีเราทำงานไปนานๆเราลืมลืม ถ้าถ่ายเงี้ยมันเราก็ดูได้ว่าเราคันแน่นหรือยัง บางทีอ้าวบางทีเราลืม
แน่แน่นอน
ง่ายด้วย
แค่เปลี่ยนยางบางทีมันยังลืมขันน็อตก็มีเลย
เอาอย่างการสบายเนี่ยของรถไม่ต้องมาเลย ถ่ายเสร็จก็ลงให้เขาดูที่บ้านเขาก็ไม่ต้องมาเขาก็ดูได้ ผมไม่ได้หวังถ่ายให้เจ้าของรถดูที่บ้าน เขาไม่มีเวลามาเลย เราก็ดูได้อยู่
เปลี่ยนท่อน้ำครับ
อันนี้แน่นแล้วครับแน่นแล้วนะแน่นแล้วชี้ครบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี่แน่นแล้วตัวล่างแน่นแล้ว
แน่นแล้ว
ออกมา เดี๋ยวใส่นี่ใส่ใส่บางโคลนครับ
ปลั๊กปลั๊กใส่น้ำแน่นแล้ว
แน่นแล้วครับ ปักไอ้น้ำแน่นแล้ว คันแน่นแล้ว
ไหนบางโคลนที่ไหนเขาเรียกบางลม
บางโคลนผมเรียกบางโคลน
ลงมาน้ำ
อืม
อะไรไม่ได้ให้ไปซื้อเอาอะไรธรรมดามา
อืม
โทษของรถก็ไม่ได้โทษช่าง
ต้องตามนิสัย รถเจ้าของรถเขาเขาอยากได้ของดีก็ต้องดีเห็นไหม
แต่ว่าเราใช้งานนาน
อืม
มันต้องตามตามตามเจ้าของรถ
บางคนเขาเอาบางคนเขาไม่ชอบไอ้ตัวเทียมเทียม
ใช่ใช่ชีวิตเขาอ่ะ เขาฝากชีวิตไว้กับล้อเลื่อน
ครับ
ล้อหมุนอ่ะ
ใจอยู่ครับ
ฝากชีวิตไว้กับล้อหมุน สนุกไม่สนุกอ่ะ
คุยโทรศัพท์อะไรนานเนี่ยคุยใครวะ ฮะ
คุยกับพรรคพวกที่กรุงเทพ
สาว กรุงเทพเหรอ
อืม
ไกล ยังมีคนคบอยู่
อืม
ยังมีคนคุยด้วยอยู่
โอ้สุรินทร์ไม่คบใครทั้งนั้นแหละ
เขาไม่คุยด้วยหรอ
อืมไม่ผมไม่คุยกับเขาอะ คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
งั้นผม คุยกันอื่นคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องกับผม
อืม
ผมรับโทรศัพท์ไม่ได้มันเยอะ
อืม
แล้วไม่รู้จะตอบยังไง
ไม่ทุกวันนี้เหนื่อยอ่ะคุยกับคนแถวบ้านนะคุยเสร็จปั๊บ เราจะกระโดดไปเป็นอายุเจ็ดสิบแปดสิบเขาอะอายุอายุอายุเขาจะลดลงไปเหลืออยู่ห้าขวบหกขวบอ่ะ <laughs> คนเลยปวดหัว
อ่าถ่ายมาอย่าคุยเยอะเดี๋ยว YouTube มันไม่ให้ผ่าน เราไม่ได้ไป เข้าแก๊งไงพวกนั้นเขา
อืม
ไม่เข้าแก๊งไปนั้น น้องยังไม่มาสักคนบอก บอกแล้วว่าเนี่ยบอกให้เออเข้า นั่งรอ
มีรถเข้าหลายคัน
ผมทำได้ทีละคันครับทีละคัน
ขาประจำ
ทำได้ทีละคัน
ขาประจำมาสองคันของผมขาจรมาคันหนึ่ง ดีแล้วอะไรแท้ไม่มีก็ใส่คืนนี่เดี๋ยวจะไปแชร์ให้
อะไรครับ
ว่าอะไรแท้ไม่มีช่างกับบริการใส่คืนของเก่าใช้ไปก่อน ลงยูทูบ นี่นี่
จับกล้องให้ดีใส่ไม่สั่น สั่นดูไม่ได้เลย
อือหือ
ถ่ายเป็นหรอ
มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะแหมไม่ได้เป๊ก
บอกไม่เป็นเลยถ่าย ถ่ายเห็นน็อตเลยเดี๋ยวอย่างเงี้ยขันน็อตเนี่ยเออ
อือหือ
ถ่ายเหมือนเขาเขาตัดต่อน่ะเข้าใจไหม
นี่ต้องไปตัดต่ออีกหรือเปล่า
เหมือนไอ้ตาต้องถ่ายผมขี้เกียจเลยแค่ถ่ายผมยังขี้เกียจเลย
ตัดเอา เอา เอาสดเลย
แค่ถ่ายขนาดนี้ผมขี้เกียจบางคันไม่ได้ถ่ายที่ไหนวันนั้น
ลงเยอะๆว่าดี
ไม่ใช่ลงถ่ายไว้เพื่อเขาเจ้าของรถเขาจะได้รู้ว่าเราขันน็อตแน่นไม่แน่น
คนคน คนเขาดูเนี่ยคนเขาดูเขาชอบตรงไหนรู้ไหมนี่ขันแล้วครับนี่ขันแน่นแล้วนี่ขัน
ต้องเช็คครับ
นี่แหละเขาชอบตรงนี้อ่ะ
บางทีเรากลัวไม่แน่นไง
เออ
อย่างเงี้ยเราต้องเช็คความแน่นเนี่ยของรถดูก็สบายใจ ช่างดูเขาก็โอเค ใส่ผิดหรือเปล่าข้างไหนเนี่ย
ถูกแล้วถูก
นี่ครับ
เออใช่
นี่สวยกว่า ตัวบนไม่ค่อยรั่วรั่วตัวต้องระวังตัวนี้รั่วครับมันไอ้เรื่องเก่า
ตัวข้างล่าง
ตัวนี้เก่า ตัวบนไม่อันตราย เราเอาน้ำมาถอดล้างขนาดนี้ดีเลย ไปไหนหมดวะ โอ้ยเปลี่ยนมุมกล้องบ้างวะจะมาอะไรนักหนา
อยู่มุมเดียวแล้วมันสะท้อนมันย้อนแสงแหม
โอ้ ถ่ายให้มันเห็นหน่อยเออตรงไหนก็ถ่ายไป
บอกแล้วเจ้าของรถเขามาคุมเอง ไม่ใช่เลย เขาชอบของแท้เขาไม่มีของแท้ช่างก็ไปการใส่คืนของเดิม
อายุ ว่ากันหรอกครับ
มันก็ได้มันก็ได้คะแนนว่าได้คะแนนความแบบ
โอ้ นี่หรอก
ความตามใจลูกค้า ลูกค้าชอบอย่างไหนบอกได้